ยายแมวอยากกินแกงเหล้านะคะอันยายแมวใส่ไก่นะคะหัวหอมแล้วก็พริก ยายแมวติ้มเกลืองก่อน แจ้ได้ไหมกวาง อันยายแมวใส่ข้าวเหนียวแจ่ไปจอนนะคะ ความเข้มข้นอยากกินนี่ ยายแมวติ้มเกลืองก่อนนะคะเดี๋ยวไปตำผัก นี่หน่อไม้นะคะยายแมวต้มเอาไว้แล้ว ยายแมวใส่ ใส่ยานาง ใส่น้ำย่านาง บากไปไม้บ้านน้ำ อ้าว เสร็จนะคะ อ้าว ยายแมวตักเครื่อง แกงใส่หม้อนะคะแล้วยายแมวตำผักแป๊บนะ อ่า หอมแล้ว หอมแล้วนะจ๊ะ อ้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายแมวตำผัก อืม ยายแมวติดไฟแล้วนะคะ ติดไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาไหลปักกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีเห็ดฟางนะคะเออเห็ดนางฟ้าเห็ดอูนู เห็ดโออิจิอะไรญี่ปุ่นไม่รู้แล้วก็ หยดน้ำเต้า หยดน้ำเต้านะคะ แล้วก็มีจ่าอม แล้วก็ใบแมงลัก พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะจ๊ะแกนี่ก่อน รสดี รสดีนะจ๊ะ ชูรสนิดหน่อย ชูรส ไม่ใส่ก็ไม่ร้อยแล้ว น้ำปลาร้า อยากกินนี่แต่ไม่ได้กินแล้วมันยากอยู่นะกินแอมหน้ายากกาบเลย อ่าน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ หอม เติมน้ำปลาร้าอีกนิด เอารอเดือดนะคะเดี๋ยวยายแมวใส่ผักเป็นอันว่าเสร็จ เดือดแล้วนะคะยายแมวใส่เห็ด เห็ดอูนู เห็ดญี่ปุ่น ยอดน้ำเต้า เอาเดือดตัวเดี๋ยวยายแมวใส่ ยอดอมกับใบแมงลักนะคะ อร่อยแล้วจ้า รอเดือดนะจ๊ะ ไปจิ้มน้ำดูหน่อยจ้ะ อืม อร่อย หวาน รอเดือดนะจ๊ะ ปักใบแมงลักนะคะใบแมงลัก ยอดจะอม เอา โอ้ หอมตามบานแปดบานพี่น้องโอ้ อยากกินนี่ จะได้กาเด็ดหนังเอ็ดเอ็ดฟาง อ่าเสร็จแล้วนะจ๊ะแกงเอ็ดยายแมว คือว่าแกงเปอะไม่เปอะก็เสร็จแล้ว